กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวภูไท มื้อนี้ก็พาลูกชายออกมายืนสูดอากาศอยู่ชั้น 3 พี่น้อง มันเป็นระเบียงพี่น้อง เพิ่นปลูกหญ้ามัน
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงมาเป็นวินได้ลูก แม่หิวนอน
ลูกชายก็ดื้อโพดพี่น้อง บ่ไห้แล้วก็เลยออกมาอยู่พี้ แล้วก็เลยเซาไห้ อยู่ห้องหลายไห้พี่น้อง แล้วก็จะขึ้นบันไดอีกพี่น้องเอ้ย บันไดเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้ว มีแต่แก้วนะ ย้าน ลูกชายก็ชายดื้อพี่น้อง ลงมาเล่นอยู่หญ้าพี้นะ
มันบ่ขึ้น มันบ่ลงเฮ้ย
เออ
บ่สิเอาไปมันก็หายอีกแล้ว
โอ้ ขึ้น
ลงให้พ่อไป ลงให้พ่อไป
ให้พ่อมา
ลงให้พ่อ ลงให้พ่อ
โจก
ลงให้พ่อไป
เออ
ลงให้พ่อ ลงให้พ่อ
ความดื้อ เออ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีอยู่บ่เนาะ
ว่าสบายดีไปเลย
นะ ชื่อแก้ว แก้ว แก้ว
โอ้ย แก้วสะบัดมือลูก
แก้ว แก้ว โอ้ย จับไหม
เอาลง สเปรย์มาฉีดอีกนะ
ฉีดบ่ได้ตอนนี้ มันทันว่างเนาะพี่น้อง ทันว่าง ทันฉีดดอก ทันว่าง ลูกชายก็เล่นหม่องมันเจ็บเนาะพี่น้องเนาะ หม่องเขาให้เล่นเพิ่นบ่เล่น
เมื่อยได้แม่นะ สิเป็นลมแล้ว
แม่ก็บ่ได้พักผ่อน พ่อก็บ่ได้พักผ่อน
บ่ได้พักผ่อน ใครอยู่พ่อน่ะบ่ได้อุ้มลูก แม่อุ้มตลอดเวลา
แม่อุ้มตลอด พ่อน่ะเพิ่นบ่ให้อุ้มเนาะ ไห้เพิ่นว่า ซอยกันอยู่แต่ไห้
อ้าย อ้าย มันสิบาด มันสิบาด
ได้นอนคนละชั่วโมง มื้อคืนนี้ก็พี่น้องเอ้ย ชั่วโมงเดียวหนึ่ง ลูกชายบ่นอน มื้อคืนนี้ไห้หมดคืน แบบว่าเพิ่นนอนอยู่ นอนแบบ
มันเจ็บ มันก็ลุกเนาะ
นอนอยู่ในตักแม่ เวลาปลงบนที่นอนแล้วเพิ่นบ่ยอมนอน ตื่นไห้
นี่ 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 นี่
บ้านนอกคักเนาะ เล่นสายยาง
โอ้ย
เล่นขี้ดิน
บ่ได้อยากเล่นสายยางติ อยากเที่ยว
อยากขึ้นบันไดพี่น้อง
แม่ก็เป็นลมตึงลงนี้ แฮงนอนบ่พออยู่
พักผ่อนบ่เพียงพอ ร่างกายก็อ่อนล้าเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ ลูกตัวดื้อ
เนี่ย
คันพ่อเอาบ่ให้เอาเนาะ
ว่าบ่คำเช้าอีแม่พาเมือลูกเนาะ เมืออยู่บ้านเฮาอยู่เนาะ เล่นอยู่เดินอยู่บ้านเฮาเนาะลูกเนาะ นั่งกินขี้งัวเนาะ เอ้า เฮ็ดอะไรอันนี้บาดนี้
ห้อยๆๆ
เฮ็ดอะไรอันนี้
ปล่อยเด้อ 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 สะลึง สะลึง นั่น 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 เอาโป๊ะเสียแล้ว โอ้ย
บัด
บัดม้อยเลยแหละ ความดื้อ
สบายดีปะลูก ลูก ทู ทูดูลูก ทูดู อีแม่บ่อยากให้ไปหมู่กระจกนะลูก
สวัสดีปะลุงลูก
บ่ไปลูก บ่ไปหมู่
จะน้อยนำโชคก็เมือแล้วเด้อปะลุง วันอาทิตย์ก็เมือแล้ว
ออกจากโรงหมอนี่มื้อนี้ก็ออกแล้ว ออกสิพักฟื้นลูกชายก่อน มันก็มีขี่รถไกลพี่น้อง นั่นลูกชายเจ็บ ไปไส ไป ไป
เพราะวันอาทิตย์ บ่ มื้อวันพุธเฮาก็ออกไปพักฟื้นประมาณ 2-3 มื้อ เดินทางไกลบ่ เป็นห่วงลูกชายเนาะ ให้มันไคๆ ก่อนจักหน่อยก่อน แผลให้มันแห้งกว่านี้ก่อน แผลบ่ทันแห้งปานใด มันยังบวมอยู่เนาะ คือว่าแล้วมื้อเดียวเนาะ
มันก็ได้มื้อเดียว
ก็ได้มื้อเดียวพี่น้อง
ไปย่างมาพี้ ไปย่างมาพี้ ย่างมาพี้ลูก ย่างมาพี้
ไปย่าง ไปย่างไป
ย่าง ย่าง
อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเขาเจ้าปลูกไว้ ชั้น 3 พี่น้อง เฮาก็เลยมาเล่นอยู่หม่องนี้ หม่องหนีภัยพี่น้องเอ้ย หม่องหนีภัยอีก
ไป ไป ไป
เริ่มไห้แล้ว คันหม่องนี้บ่เล่นเด้พี่น้องเอ้ย สังเกตอยากเล่นแต่หม่องบันไดอย่างเดียว ไผสิไหวเนาะ
บาดมือเด้อลูกเด้อ
โอ้ย อย่ามันจับได้ แก้วนะ แก้วนะ
บาดมือเด้อ บาดมือเด้อ เจ็บบาดทั้งคอ เจ็บมือพร้อมเด้อลูก
มือขาดก็ได้หยิบมืออีกหน่อย นี่มือขาดจะหน่อย
มา มายังลูก
อ่ะ ฉีด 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 ฉีดยานี่ ฉีดยากันเชื้อโรคนี่
มาฉีดมือนะมา โอ้ย มือนั่นจะลูก นั่น
เอาเนี่ย ฉีด ฉีด ฉีด
มาแม่ฉีดมือมา
ฉีดมือมาครับนะ
ฉีดมือมาลงมา
ฉีดไว้ ฉีดไว้ ฉีดข้างในอีก ข้างนี้ ฉีดไว้ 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 ไว้
ฉีดมือกัน นี่ นี่ นี่
จับไปทั่วทีปเลย ฉีด ฉีดได้ของแม่กะ ฉีดให้ข่อยนำ
บ่ บ่ บ่ได้จับหยัง คืออยากฉีด
น่ะ บ่ได้จับ เห็นบ่ อยากได้เลย
โอ้ย เอาให้ เอาให้ เอาให้
ให้มันเป็นหยังบ่อมได้ ไปเรียกปาก
อมบ่ได้ดอก
เออ ให้แล้ว อย่าอมนะลูกเด้อ
ฉีด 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 ฉีด
อ้าย คนนี่ ธรรมดาว่าใจ ใจว่าธรรมดาได้ใจนี่
อ่ะ ฉีด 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 ใช้แบมือ แบมือ
เอาแต่ใจเจ้าของ
ฉีดดู ฉีดดู
ลูกชายกับพี่น้องเอ้ย
ฉีดดู ฉีดดู
ก็บ่ได้ดังใจนะให้ คันให้เพิ่นจะก็แล้วเลย บ่ให้ดอก
มาฉีดให้ มาข้างนี้มา
โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นวัดอิหยังอันนี้นะ เลี้ยวไปคือวัดเนาะ วัดหยังเฮ้ย วัดนี่นั่นเนาะ จะเป็นวัดอิหยังตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นโฮงหมอเก่าบ่แม่นบ่ แม่นอยู่โฮงหมอเก่าตัวนี้
มาข้างนี้มา
เออ เฮาย่างเกี่ยวนี่เด้เนาะ โอ้ โฮงหมอเก่าตัวนี้แม่นแล้ว อันนั้นก็วัด จักวัดอิหยัง
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้วบ่นี่ อ๋อ
พระแก้ว
อ๋อ พระแก้วพี่น้อง ลืมขึ้นมาหม่องนี้ ลืมคิดแต่หม่องนี้ หม่องโตซี่เป็นโฮงหมอเก่า อันนี้เป็นโฮงหมอใหม่ เฮามาอยู่นี่พี่น้อง ขึ้นมาหม่องนี้บัดงงเซย คิดแต่เฮาออกมาทางนี้เนาะ อย่างเนาะ แม่นแหละเนาะ บัดงง
ให้พ่อไป
มา ขอ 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 ขอลูกหละครับแพง
ขอลูกเด้อ
เออ แพง โอ้ ให้ได้ คนฮู้เฮ้ย
เอาขึ้นไป ขึ้นไปหาพ่อ
ขึ้นมาพ่อปะ ขึ้นเด้อ ขึ้นเด้อ ไปเด้อ เมือเด้อ เมือป่าเด้อ เมือเด้อ เออ พ่อให้ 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 จ่ม จ่ม
เออ แกงถิ่ม แกงถิ่มแล้วกู แกงถิ่มไป แกงถิ่มไป
แกง เอา
แกงถิ่มไป
ถิ่มลงโลด
ถิ่ม ถิ่ม ถิ่ม
ถิ่มบึ้มไป บึ้มไป บึ้มไป
เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อย อดเอา
เด็กน้อยเจ็บ เอาบ่จักแนวโยะเด้พี่น้องเอ้ย อันผู้เฒ่ายังห้อย เจ็บก็อย่าดอกผู้เฒ่า อดได้เนาะ อันนี้อดบ่ได้
อย่าอมลูก อย่าอม เจ้าอมบ่ได้
ปากเพิ่นก็
แม่ แม่ฉีดอีก
ยังเขียวอยู่
โอ้ย เอาไปมือเดียว
มันแนวผู้เดียว คันผู้ใหญ่ยังห้อย ก็ได้มือก็ยังบ่เซาดอก ซ่างข่อยเป็นเนาะ เจ็บมือก็หยิบเนาะ 11 เข็ม
โอ้ย
ตั้งแต่เป็นทิศก็ยังบ่เซา เจ็บมกๆ อยู่
เออ ให้พ่อลูก ให้พ่อเอ้ย
พ่อเด้ พ่อเด้ อีพ่อ พ่อเด้ลูกหลา โอ้ย เก่งๆ อ้าว เออ อ้าวโลดพี่น้องเอ้ย อ้าวโลด ขอพระจักให้ เวลาพระจักได้นำหมู่ เอ้ย
พ่อถือให้
ให้พ่อถือให้บ่ลูก เออ เอา เอา
เมื่อยได้อยากนอนได้จักงีบหนึ่ง คือสิมีแฮง
จะนอนจะขึ้นไป เอานอนเลย
ไปกับเพิ่นลูกเขาบ่นอน เขาบ่นอนคือเก่านะ
ขอได้ ขอได้ ขอได้
ขึ้นไปเนี่ยเอากินยาอีก ยาแก้ปวด
ยาแก้ปวด มันฮอดเวลามันแล้วบ่กินยา
ฮอดแล้ว
ยาวิตามินมันจะได้กิน
บ่พอกิน
เมื่อย
ให้พ่อ ให้พ่อ ให้พ่อ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
มันสิตกใส่
เมื่อยอีหลี เมื่อยแต่ต้องสู้เนาะพี่น้อง สู้เพื่อลูก เมื่อยร่างกายพ่อแม่นี่บ่ค่อยได้นอนนะพี่น้องเอ้ย พัดแต่มานี่เป็น
เอา เอา เอา
พออยู่พอทิศแหละ บ่ได้นอนแต่ละมื้อก็บ่พอปานใดดอกพี่น้อง บ่ได้เพียงพอปานใดดอก พักผ่อนก็ ช่วงหยิบแฮงกะเต็ก บ่ได้นอนซ้ำ ยามตลอด คือเมื่อคืนนี่ก็ เฮาบ่ค่อยได้นอนยามเพิ่น ไห้หมดคืนเมื่อคืนนี่ เพราะเพิ่นหิวนม
มันหิว มันเจ็บเด้อ
หิวนมผัดเจ็บหลายกว่าหิว
เอา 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 ให้พ่อ ให้พ่อ ให้พ่อไป
ขอ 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 ขอได้นะ
จับปั๊บนั่นแหละ ถืกปากเลย
ขอได้นะ ขอแน่
เวลาเพิ่นไห้เนี่ยเลือดมันก็ยิ้มออกเนาะ เพราะว่าแผลมัน
แผลบ่ทันได้เซา มันก็ง่าไว้เนาะ เวลาไห้ไปไห้ ดังครับทีบ
แน่
ดังฮอดโฮงหมอเนาะ โรงพยาบาลเลย เอาอยู่วากวากอยู่ ปากสีกออกติ มาหยิบนะพี่น้องเอ้ย
เลือดยิ้ม เลือดไหลออก
เลือดก็ไหลออก ไหลออกมาไหล นั่นเลย สังเกตแต่จักหน่อยก็ออกอีก เมื่อยเล่นแล้วจังได้เจ็บอันนี้นะ เอา เอา
อันนี้
นี่เพิ่นหา หา โอ้ ถิ่มโลด
แกงถิ่มได้บัด แกงถิ่ม
ตึ้ม
หาเบิ่ง
ตึ้ม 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 ขอได้ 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 อีพ่อขอได้ ขอได้ โซกเอ้ย พ่อขอได้ โอ้ย ปวดหัวเด้ นอนนิดเดียวเลย
แดดแล้ว ส่องแล้วเฮ้ย บ่มีหม่องเล่นจ้ะ
โอ้ย โอ้ย ค่ำแล้ว
ค่ำจักโมงละ
2 โมงครึ่งแล้วจ้ะ แหน่ เจ็บปากแล้วบาด ถืกปากแล้ว ม้อยไปอีกบาด โอ้ย ไห้แล้วพี่น้อง ถืกปากจังได๋
บ่ถืกดอก
คือไห้จังได๋ เมื่อยเล่น
เมื่อย
เมื่อยเล่นแล้ว ทั้งใดก็เจ็บ บางทีก็เจ็บเนาะ
ไป
ไปพี่น้อง เอาก็สิไปแล้วพี่น้องเอ้ย บัด ขึ้น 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 ไป ไป บ่เล่นดอก เมื่อยแล้วแหละพี่น้อง เมื่อยแล้ว อยากนอนก็พอแฮงไปว่าเนาะ อยากนอนแน่เพิ่นน่ะ นอนแป๊บเดียว ของเช้านี่ก็ชั่วโมงเดียวหนึ่ง ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ท่านจะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำบายดี